ดีจ้าทุกคน วันนี้เนาะพี่กุ้งจะพาทำแกงส้มอีกแล้วล่ะค่ะทุกคน บอกเลยว่าแกงส้มนี่นะเป็นอะไรที่บ้านพี่กุ้งน่ะชอบมากๆนะคะ แต่ที่สำคัญคือแกงส้มขี้หนูค่ะ ไม่ทราบว่าใครเคยกินบ้างคะ มาค่ะ เรามาทำกันเลยเนาะ ก็นี่เลยค่ะ ใส่เครื่องแกงสำเร็จนะคะทุกคน พี่กุ้งก็ซื้อมาจากตลาดละค่ะ ไม่ได้ตำเองเนาะ ประมาณอ่า หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยกะปินะคะ อ่า หนึ่งช้อนชา แบบเยอะๆหน่อยนะคะ หนึ่งช้อนชาพูนๆด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพี่กุ้งก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ เกลือลงไปนะคะ ไม่ทราบว่าบ้านไหนนะคะ อ่า จะปรุง พวกนี้ตอนที่ ของทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ แต่พี่กุ้งอ่ะจะชอบจะชอบปรุงไปก่อนนะคะทุกคน อ่า นะคะ และเดี๋ยว คนมันนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวเราจะทำการปิดฝาเพื่อให้น้ำมันเดือดนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะ แกงส้มปลากระพงกับมันขี้หนูค่ะทุกคน อร่อยมากๆเลยนะคะ อ่า น้ำ โห เดือดเข้ามา <laughs> พี่กุ้งชอบปล่อยให้มันเดือดมาอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้พี่กุ้งก็ทำการใส่ ปลากระพงแดงลงไปค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ มีหัวปลาด้วย อ่า ทีนี้พอน้ำมันเดือดนะคะทุกคน อ่า ระหว่างที่เราใส่ปลาเราอย่าเพิ่งไปคนมันนะคะ แต่พอมันเดือดรู้สึกว่าปลามันสุกเรียบร้อยดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่ มันขี้หนูของเราค่ะ ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ผ่าครึ่งนะคะทุกคน ที่แบบเม็ดไหนมันใหญ่ไปนะคะ จากนั้นพี่กุ้งก็จะปิดฝารอให้มันขี้หนูมันสุกนะคะ อ่า พอมันสุกได้ที่เดือดได้ที่แล้ว ทุกคนอาจจะตักมันขี้หนูมาเช็คดูก็ได้นะคะ ว่ามันสุกดีหรือยังเนาะ แต่ของพี่กุ้ง ก็ น่าจะได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่กุ้งจะใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ อันนี้เอาที่ชอบเลยนะ ใครชอบเปรี้ยว ขนาดไหนนะคะ เราก็ใส่เอาเลยนะคะทุกคนเนาะ นี่เลยบอกเลยว่ารสชาตินี่เจ้มจนจัดจ้านแน่นอน พี่กุ้งต้องขอชิมนิดนึงนะคะ รู้สึกว่ามันจะขาดน้ำปลาไปนิดนึงค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่กุ้งใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนะคะ เอาละค่ะ น่าจะได้ที่แล้วค่ะทุกคน วันนี้บอกเลยว่าข้าวเนี่ยมันไม่ใช่หมดหม้อนะคะ ต้องหุงใหม่นะคะทุกคน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะ พี่กุ้งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่กุ้งนางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ